ครับครับครับ นี่เลย
อุ้ย
แห้งเขา
บ่เห็นปลาเหลือม สวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีครับผม พี่น้องพอกันสาปลาคือเก่าเนาะ
จ้ะ
มาลุ่นบวกนี่
บอกอีก
หลายบ่
แมน
น่าเติบพูด
อ๋อพูด
สาปลาได้หลายเติบแล้วครับผมเศร้าแอกๆแล้ว
<laughs>
มืดแห้งแล้ว
ไปมาลุ้นน้ำกันค่ะ สิลายสบวกแหลกบ่เนาะ บวกคนยาวคันเป็นล็อกเด้อค่ะล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามหน่อยเนาะ
สาเบิดบ่ไหว
จ้าสะทีเดียวบ่ได้เพราะว่ามันคลองคนยาวค่ะ
เครื่องสูบน้ำประหยัดน้ำมันเด้อครับผม
<laughs> เครื่องห่อน เครื่องห่อนกับเศร้าโฮมก่อนก็ได้ เขาก็บรรยากาศหนาวเย็นเนาะบาฝนเนาะ
แม่
<laughs>
หนาวหนาวออกกำลังกายพอดีแหละพี่น้อง
บ่ห่อนปานใดค่ะถือว่า อุ่นอุ่นร่างกาย <laughs> ยามอาบน้ำเด้อ <laughs> อยากเว้าเลย อ๋อสิบกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้บกก่อนเนาะเราจังมาลุ้นมาชมนำกันค่ะ สิหลาย บ่
บกแล้วพี่น้องตรงนี้เก็บจากสวิงเลยครับผม
สวิงออกมาเนาะ ตรงนี้ปลาขาว
ปลากระเดือดปลาเค็ง เก็บจากสวิง
ได้หลายแล้วนี่
เก็บมันนี่ก็ไล่เติมแล้ว
แม่ได้ถอดใหญ่หนึ่งอยู่
ครับผม ทอดหรือว่าเห็ดปลานี่ไปเนาะ
จ้ะ ปลาแดก
เห็ดปลาลาไปแตกไป
ปลาหน่อย
อ่ะบกแล้วครับผมโอ้ยใส่เวลาหลายเติบต้นเติบ <laughs> นี่เบิ่งปลาด้วยกันดีกว่า โอ้หลาย ล็อกกลางด้วยครับผมเป็นล็อกกลางหูหลายเบิ่งพี่น้อง เต็มเลยเดี๋ยวเดินเก็บปลากระเดือนแล้วสิจับกันครับผม โอ้ยสุดยอด เป็นแถวๆเลย เดี๋ยวเราเดินจับปลาแล้วกันครับผม เอาลุยแล้วครับผม ปล่อยเป็นนาทีเสาเดือนต่อไปครับผมจับปลา หลายแห้งบวกนี้หลายแห้ง บวกกลางเนาะ
จ้ะ
แต่ยังมีอีกบวกหนึ่งนะครับผมที่หลายแห้งเลยล่ะหลายกว่าบวกนี้อีกเพราะว่าป้าพุทธมาก่อนกันอยู่ตรงนั้นเลย
บวกสุดท้าย
เดี๋ยวจับบวกนี้แล้วก่อนเนาะ
นะ ปลาคอเลยนี่อยู่นี่นี่
จับมาเรื่อยๆก่อนเดือนแต่เพิ่นก็ขึ้นแล้ว
แล้วก็ขึ้นหัวละ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ นี่ล่ะ โอ้ปลาคอใหญ่หาบ่พอ นี่เจ็ดว่าหาบ่พอนี่ เออ
ลงกี่ตุ่ม
คือเสียไม่ตัวใหญ่
เดินมาเรื่อยๆ ไม่อยากออกเลยป่ะ
โอ้ตุ่มกันหลายได้
ลายแห้งมองนั้นลายแห้งจุดกลางจุดลึกที่สุดนี่ แต่ก็สิบุคอยใหญ่ปานไหนเนาะสิรุ่นประมาณพอดีครับผมเพราะว่าป้าเพิ่นบ่ได้เข้าสาบ่ได้ สิตกข้างอยู่มันครับผมเป็นแถวๆเลย
สุดยอดเลย
เป็นแถวๆเลยพี่น้องผมครับผม จับยังไงล่ะสะเดือน
อาจจะวิ่งข่อยเอาไปที่ละตัวหนึ่งก็ได้บ่เป็นหยัง
ก็ได้ หันคอยกรอบใส่เลย
เอ้ยปลาคอ ลูกปลาคอ
ช่วงกลางนี่ปลาคอลาย กระเมาเลย เนี่ยมือบ่ทันได้สะเดือนนี่ไว้แห้ง มันเป็นอย่างนั่งในหลุมนี่
ดุกดุ
ปลาดุก ปลาดุกก็มีเลย ป๊บ อย่า ตอบเสียนแห้งเลย ปลาดุกมันกำพันปลาคอเลย ที่ปลาเค็งนั่งไหนถึงวะไหนที่
ไห
นี่
ไหนี่ปู มา มาค่อนกันอยู่ตรงนี้เอง
ขอนอยู่ทางกลางอยู่แล้ว
จับหมอนเด้อค่ะมาเด้อจับปลาสวิงไปใส่สวิงเขาตัวไหนได้หน่อยเนาะกรอบไปหน่อยเนาะ
กรอบเลยพี่เอาสวิงบ่หรือเอากรอบ
สวิง
แต่สะเดือนถนัดเด้
สวิงขาหน่อย เออ เข็งขึ้นใหญ่ๆค่ะเดี๋ยวสวิงให้ได้ไอ้
เอาพร้อมแล้วลุยต่อบานี่สวิงมาแล้ว
สวิงมาแล้ว ก่อน
แต่บ่หลายซ้ำคลิปนั้นเนาะ คลิปนั้นที่เราไปพอนะโอ้โห
ไปดักหนูโห
หลายอีหลีอยู่หั่นนะ
มีแต่ไปฝึกหมานแบบนั้น
พี่น้องก็ว่าเอาปลามาปล่อยบ่ได้ปล่อยเด้อครับผมปลาธรรมชาติมาผลได้ไปสิปล่อยลงสาเบิดเลย ที่ไทยพี่น้องเบิ่งคือปล่อยลงสาเด้อครับผม
บ่มี
หลายแห่งครับเลย นี่คือปลาธรรมชาติเนาะมันสิรุ่นเดียวหมดเลย ในคลองนี้
หน่อย
เป็นคลองน้อยๆโอ้สลิดก็มี
สลิดก็มี
คลองน้อยๆครับผม
ปลาคอปลาคอปลาดุกบ่จักโตเว้ย
ครับครับครับ
นี่
เอาใส่ก่อนเลยเดี๋ยวเขาไปล้างเนาะ
นี่บ่ออก
เดี๋ยวค่อยเก็บตรงอีกรอบนึง
ได้ละ ได้ละ ม่วนไว้อยู่ โอ้
เป็นหยัง
มันม่วน เออ เอาแต่ข้างเทิงก่อนดินี่ มันรุดอยู่ข้างใต้เต็มอยู่ด้วยนี่
มีต้มเนาะ
ตกปลาเลย
กำเบิ่งในต้มมีบ่ข้างล่าง
มี คอยเอาจะนอนเก็บตัวนี่เห็นบ่ นี่
อุ้ยเต็มเลย
ป้าหมดดินี่
กวดเอาเขาไปล้างก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิเน่า โอ้โหปลาคอ
คอใหญ่ เมษาคอใหญ่พอดีแหละ หล่นเท่าไข่ อย่างนี้ครับผม
ขึ้นจากต้มเนาะ แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว
โอ้โห
ขึ้นมาดูต้มเดือดพี่
อึ๊บ
พี่จะเป็นปลาคอส่วนหลายเนาะ มีจากมองลึกมา
เออ เนี่ย
เฮ้อ
ปลา
เครื่องอันนี้แหละ
จับเป่าได้บ่ได้เด้งใส่ปากเต็มเลย
สิรอให้แห้งก็บ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่า
นก
ควายมาลงน้ำนกน้ำเนาะควายมาลงเนาะ ควายสิมาลงถ้าควายมาลงก็คือน้ำสิเหม็นน้ำสิเสียเลย
นกหลาย
จะปลาเป็นมืออาชีพแห่งเรื่องป๊อปป๊อปป๊อปเลย
ปลา เต็มเลยนี่
ตุ่ม
ดูตัว
อุ้ยปลาคอเป็นแถวเลย
ขึ้นไปตีโน่ ไล่ไป ไปแล้วไปแล้วนี่
นี่ หน่อยจับง่ายเนาะเขาเดียวเขาเดียวเลย ที่เดือดปลาเข็ง2 3 4
มันบอกหอยจู
ไม่จูบว้าวดอก พี่ปลาคอ
แต่คอใหญ่หลุนคอใหญ่เลยเด้นี่
ไงสงกรานต์กับโตกิโลแล้วครับ
อนาคต
จุดสุดท้ายแล้วซะเดือน
ตายแล้ว
ค่อยเก็บตกมานี่
คอใหญ่ค่ะนี่ประคองมันมาอยู่บ่องไอ้คนสาเบิ่ง
ปลาขึ้นมาอยู่พี่ครับ
ตัวประคอง มันปลาขาวก็มีเลย ไปล้างตาได้ ได้แล้ว เฮ้ย จับเร็วแน่หรอนี่ดิ
ขึ้นมาเต็มเลยเนาะมาดุดอยู่
หัว จังสีเพิ่นก็สิขึ้นไหมจักหน่อยเก็บตกไป
ไปจุดสุดท้ายเราไปล้างดิประคอลอยขึ้นแน่นั่น
นี่เห็นบ่เพิ่นสิลอยขึ้นจังซี่ นี่ไปจับเอา
สิปล่อยน้ำลงคืนเนาะ
นี่ นั่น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  จับถือปลาคอตัวนี้ ปลาคอหลายตัวนี้เพิ่นมาดุดบ่นี่ ไป
เก็บตกก่อน ขึ้นจากต้มแล้ว
ขึ้นจากต้มมึงแน่นี่ โอ้ยจับบ่หมดดอกจ้ะ
เมื่อเดียวก็ปล่อยน้ำพร้อมนี้เนาะ
มีหยังถั่ว เต็มปาก
เลยในบ่วงนี่เลื่อนดินดิน
นี่วะ โอ้ป้า เออตอนก่อนเลย ลูกปลาเข็งไง
นั่น เก็บตก ไปมันอย่าไปล่าง
โอ้ยเดี๋ยวต้องเครื่องถัง
โอ้โห
ว้าว
โอ้โหสุดยอดเลยไปล่างไป
มาฝนเทปลาหลางเด้อค่ะ อ๋อ ให้อยู่มุมสูง อุ้ยหลอบนี่หลายแห้ง อืม โอ้ โอ้ยจ่อยจ่อยจ่อยตกสระ
แห้งเข้า
บ่เห็นปลาเหลือม
นี่
เต็มเลย อุ้ยงามแห้งรอบนี้ปลาคอหลายเนาะ เอาน้ำตักใส่คุเอาไปเทใส่มา ไปจ้ะไปปลามาสิมาเลือกปลาเด้อค่ะ
หลายเลย
แม่นรอบนี้หลายแห้งค่ะเบิ่งเนี่ยนะ
นี่ล็อกที่สองได้นี่เนาะของยาวด้วยครับผมเหลืออีกสองล็อกผมพี่น้อง จับไปทีละน้อยเนาะเพราะว่าจับทีเดียวจับบ่หมดดอกครับผมทีเดียวหลายแห้ง ไปสำหรับที่นี่ก็พอสำนีเนาะ
จ้า
พบกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณพี่น้องด้วยครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ่ฝนแบบหมาน ขุมหน่อยเนาะ
เลือกไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปปล่อยค่ะ